ครับพี่น้องเดี๋ยวเอารังนี่ไปไว้บ้านก่อนนี่ใหญ่โพดใส่ตะแกรงน้ำรถไม่ได้หรอกครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวไปไว้บ้านแล้วก็ค่อยออกมาหาใหม่ครับพี่น้อง โอเคครับผม ใหญ่จริงครับ ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ก็ออกมาปบมาปะกันเช่นเคยแหละครับพี่น้องกับพานุครับผม ทางช่องท่านหมื่นคนบ้านๆครับวันนี้ก็ออกมาหาดูผึ้งดูมีมคือเก่าแล้วครับพี่น้อง วันนี้ไม่ได้ไปไหนวันอาทิตย์หยุดงานครับผม โอ้ ปวดเมื่อยเหงื่อตัว ออกมาส่องหาดูตามผุ่มตามไอคือเก่าแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เห็นแม่บินเขาบินออกอยู่ตัวจัก ยังมีเห็นลังเลย ผุ่มนี่ โอ้เห็นแล้วพี่น้อง โอ้ลังใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ใหญ่พี่น้องใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่นี่ ลังใหญ่อยู่พี่น้อง แม่บินเขาบินออกอยู่ อือ ใหญ่อยู่พี่น้องไปเดี๋ยว สักครู่เดี๋ยวจัดการกันเลยครับพี่น้อง ลังใหญ่อยู่ สักครู่ครับ โดนควันหน่อยหนึงแล้วพี่น้อง โดนควันหน่อยหนึ่งแล้ว ไฟก็จุดไม่ติดเข้าไปอีกโอ้ย โอ้ใหญ่อยู่พี่น้องหัวหน้ำอู้สุดยอดเลย สวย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  หัวหน้ำแก้มเลย สวยงามพี่น้องเลย หัวหน้ำ ดูหัวหน้ำสะก่อนพี่น้องเป็นศอก อืม ทำหัวหน้ำแปลกๆพี่น้องเอ้ย ทำหัวน้ำแปลกๆโอ้ ไอ้นั่นสารลังครับ ดู ไม่สารลังเดี๋ยวต้อง นะครับค่อยๆจัดการ ใจเย็นครับพี่น้องสักครู่ครับผม เดี๋ยว กี่ได้แล้วพี่น้อง ค่อยเลี่ยมไปเรื่อยๆ โอเคไป สักครู่พี่น้อง ได้ออกมาแล้ว รังใหญ่อยู่สวยงาม แก้วเลย มันใส่จีได้ไปไหวบ้านก่อนแล้วครับรังนี่ ใหญ่ปวดใจตะเกียงน้ำไม่ได้หรอก ได้ไปไหวบ้านก่อนแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยออกมาหาใหม่โอเคครับพี่น้องไปเดี๋ยวเข้าบ้านกันก่อนครับนี่ โอเค ครับพี่น้องเดี๋ยวเอารังนี่ไปไว้บ้านก่อนนี่ใหญ่ปวดใส่ตะเกียงน้ำหลุดไม่ได้หรอกครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวไปไว้บ้านแล้วก็ค่อยออกมาหาใหม่ครับพี่น้อง โอเคครับผมใหญ่จริงครับ โอ้ครับพี่น้องนี่อีกรังหนึ่ง รังใหญ่ก็เขาไปไว้บ้านแล้วครับนี่รังหนึ่งผุ่มค้างกันแล้วครับ วะดำดำ ดำดำข้างใน โอเคครับพี่น้องรังใหญ่อยู่ เดี๋ยว สักครู่ครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันครับ สักครู่สักครู่ ลุยพี่น้อง อ๋อควรนี่จึง ถึงละ ถึงหน่อยนึงละ โอเคพี่น้อง รังผึ้งอยู่ข้างหน้าครับพี่น้อง ขาวๆ แจ่มๆเลย เอา สักครู่ครับพี่น้อง โอเค อืมสวยงาม สวยงามไหมพี่น้อง รังขาวเลย โอ้ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง สภาพนางฟ้าอีกแล้วนี่ ขาวจริงครับ ขาวจริงขาวจริง อือหือยังไม่ถอดสักวงเลย สวยพี่น้องหัวหน้าแก้มด้วย นี่ โอเคครับพี่น้องไปออกเดินทางกันต่อครับผม ครับพี่น้องยังไม่ทันไหนไปไหนเลยนี่รังหนึ่งสำใหญ่ครับ ใหญ่ครับ ใหญ่จริงครับรังนี่ ดู ยานลงจนถึงหนึ่งเลยครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวสักครู่ครับ สามปุ่มติดกันเลยครับนี่ รังหนึ่ง โอเคครับพี่น้องสักครู่ พี่น้อง ใหญ่จริงครับรังนี่ดู โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวสักครู่ครับ ทางปุ่มกัน สักครู่สักครู่ ใหญ่จริงพี่น้องว่ะ ยานลงไปหนุนเลย โอเคเดี๋ยว สักครู่ ใหญ่อยู่พี่น้องตัดไง ตัดคนในคนว่า ออกมาแล้วพี่น้องโอ้ยหัวหน้ำ ใหญ่ยาว วะ ขุดแก้ม สวยงามพี่น้อง โอเคครับผม ไป จะได้จัดการจะได้ไปต่อครับพี่น้องไป โอเค <coughs> ส่องส่องไปทั่วพี่น้องเอ้ย อ้าวส่องแล้วก็เห็นเลย นู่นพี่น้อง รังหนึ่ง ดำดำ ที่ใดเข้าทางนู่นเลย ส่องไปทั่วส่องไปทั่ว แล้วก็เลยพี่น้องตัดทางเข้าก่อน นี่ล่ะ กรรไกร ไปไหนเอ่ย อืมพี่น้อง ดำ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  โอเค ไป เดี๋ยวจัดการกันเลยครับพี่น้องสักครู่ อ่าพี่น้องบุก โอ้ รังขาว สวยงามไหมพี่น้อง โอ้เอาหัวหน้ำหรอวะ รังไม่ได้เอาหัวหน้ำ ถึงไหม โอเค หัวหน้ำพอได้อยู่ สวย ไปพี่น้องออก โอ้ยครับพี่น้องรังหนึ่ง อยู่ต่ำๆอันนี้ปุ่ม รัง น่าจะเป็นรังแล้วว่าพี่น้องเลยไปเดี๋ยวลุยกันเลยโอเค ครับพี่น้อง รังขาว สวยงาม ไหมแซมลังครับพี่น้อง อืมอืมอืม โอเคพี่น้องเดี๋ยวตัดก่อนสักครู่ครับ อืมสวยงามพี่น้องไม่ออก โอ้โหแจ่มเลย น้ำก็แจ่ม รังก็ขาว ไปออกเลยพี่น้อง เอ้ย เออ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  โอเค ไปพี่น้องเดินทางกันต่อครับผม โอ้ยน้ำ อ่อน ไปไป ครับพี่น้องก็จะได้ เข้าบ้านกันก่อนแล้วครับพี่น้อง ก็ออกมา ก็ไกลค่ะแล้ว ครับผม ได้ เพิ่มอีก หนึ่งสองสามสี่สี่รังได้เพิ่มอีกสี่รังครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่รังหน่อย แล้วก็ รังขาวๆที่ว่าได้เพิ่มก็ สวยๆอยู่ครับ สวยงามอยู่อันนี้อีกสอง สามแล้วก็ทางไตอีกรังหนึ่ง ได้เพิ่มอีกสี่รังโอเค ไปพี่น้องได้เข้าบ้านกันก่อนแล้วครับยังไงก็เดี๋ยว รอดูแต่ตอนบ่าย ถ้าไม่มีธุระไปไหนก็ จะเผื่อจะได้ออกมาใหม่หรือยังไง ถ้ามีธุระไปไหนก็จะได้ไปธุระไปนั่นก่อนพอดีเขาโทรมาให้ไปเอาของครับ คนส่งมาส่งของก็เลยจะได้เข้าบ้านก่อนครับเดี๋ยวยังไงตอนบ่ายแล้วค่อยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะได้ออกมาไหมหรือยังไง จะได้ไปทางไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งแหละครับพี่น้องครับผมตอนนี้เข้าบ้านกันก่อนครับครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผมสวัสดีครับ เข้าบ้านครับผม บ๊าย